ชีวิตคือการเรียนรู้ศัตรูคือยากำลัง ถึงแม้ชีวิตจะล้มมากี่ครั้ง ผิดหวังมากี่หน แต่เราก็ต้องอดทนเพื่อคนที่เรารัก แต่ถ้าน้องชายของเราล้มล่ะ จะทำยังไงดี
หมดปัญหาได้เลยครับกับกาแฟแรมโบ้กาแฟแรมโบ้จะล้มมากี่ครั้งก็ลุกขึ้นสู้ได้ไม่อายใครกับความสุขที่คุณดื่มได้มั่นใจในทุกสถานการณ์รักมั่นใจในทุกสถานการณ์รบเพื่อความสุขของตัวคุณและคนที่คุณรักต้องกาแฟแรมโบ้กาแฟแรมโบ้บำรุงร่างกายคืนความเป็นชายให้กับตัวคุณถึงเวลาแล้วที่จะปลุกพลังหนุ่มที่หลับไหลคืนความเร้าใจสู่ชายชาตรีด้วยกาแฟแรมโบ้กาแฟแรมโบ้สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด เจ็ด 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 ห้า ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด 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 ห้า ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด กาแฟแรมโบ้เท่านั้นที่คุณมั่นใจสินค้าคุณภาพพรีเมียมเกรดได้รับการยอมรับเจ็ดสถาบันชั้นนำผ่านอย.และฮาลาลประเทศมาเลเซีย